สวัสดีครับพระเครื่องสยามครับ วันนี้นะครับนำ พระเนื้อว่านนะครับ มหามงคลนะครับ ของหลวงพ่อสิมมาวัดบ้านหมอนะครับ จังหวัดสระบุรีครับ เป็นพระพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับ คล้ายๆของพิมพ์พระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับ อันนี้เป็นเนื้อว่านนะครับ มหามงคลนะครับ ผสมผงพุทธคุณต่างๆนะครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ ของหลวงพ่อสิมมาวัดบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ ว่ากันว่าเป็นพระเครื่องที่หายากนะครับ แล้วก็เป็นพระลึกลับด้วยนะครับ ถ้าเราเจอนี่เราอาจจะไม่รู้นะครับ คิดว่าเป็นพระพุทธชินราชนะครับ ของวัดใดวัดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นของวัดบ้านหมอครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ ว่ากันว่าสร้างในปี 2400 กว่านะครับ 80 ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ มวลสารมากมายแล้วครับ มวลสารนี่เต็มองค์เลยนะครับ ว่ากันว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ หลวงพ่อสิมมาวัดบ้านหมอนะครับ อันนี้ได้มาตอนแรกก็ไม่รู้นะครับ ว่าเป็นที่ไหนครับ ก็พยายามค้นหาครับจนเจอนะครับ จึงรู้นะครับว่าเป็นของหลวงพ่อสิมมาวัดบ้านหมอนะครับ ก็เป็นพระเครื่องครับ วัตถุมงคลของท่านมีประสบการณ์ เยอะนะครับ ในกลุ่มลูกหาลูกศิษย์นี่ ใครเจอนี่ต่างเก็บนะครับ เพราะว่าเป็นพระเครื่องหายากมากนะครับสำหรับพระเนื้อว่านนะครับ เรียกกันว่าเนื้อว่านมะขามเปียกนะครับ ว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้นะครับได้มาก็ลึกลับมากนะครับ นี่นะครับ มวลสารนี่สุดยอดเลยนะครับ ว่านมหามงคลต่างๆนะครับ การสร้างพระเครื่องของท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เป็นพระที่ เก่งอีกรูปหนึ่งเลยนะครับ หลวงพ่อสิมมาวัดบ้านหมอนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ ได้มาก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับ ท่านใดนะครับ เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากติดตามพระเครื่องสยามด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าได้พระอะไรมานะครับ ได้มาเมื่อไหร่ก็จะนำมาลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าดูแล้วเป็นพระเครื่องที่น่าสนใจนะครับ ก็จะเป็นพระลึกลับต่างๆนะครับ พระดังหรือไม่ดังนะครับ ถ้ามีนะครับก็จะนำมาลงนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ